Say hi ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีเกม Steam มานำเสนอด้วยแหละ เป็นเกมที่ใช้งานภาพแนวแฟนตาซี อาร์ พี จี โทนคลาสสิก แต่ก็มีเสน่ห์แบบเกม Tabletop ซึ่งเล่นแล้วก็แอบติดอยู่เบาๆอยู่เหมือนกัน ใครที่เป็นสายปั้นตัวละครในต่างโลกบอกเลยว่าน่าจะชอบได้ไม่ยากนะ เพราะเกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี สุดแปลกใหม่ ที่จะให้เราคอยคุมตัวละครทั้ง แปด ตัว เพื่อไปผ่านด่านและลุย dungeon กัน ที่สำคัญถ้าชอบกันหรือชอบคอนเทนต์นี้ และคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนอะถ้ากดแล้วก็ไปดูคอนเทนต์ต่อกันเลย เกม Panoptyca Idle อาร์ พี จี Manager อันนี้คือเกมแนว อาร์ พี จี ผสมผสาน ระบบการจัดการที่แหวกแนวกว่าเกม อาร์ พี จี ทั่วไป เพราะแทนที่เราจะได้คุมตัวละครแค่ หนึ่งถึงสี่ ตัวแต่เกมนี้ ให้คุณดูแลฮีโร่ถึง แปด ตัวด้วยกันพร้อมกันในสนามรบเลยนะ ตัวเกมพัฒนาโดย Tesseract Studio และเปิดให้เล่นฟรีบน Steam ตอนนี้ ใครที่สนใจก็สามารถลองเข้าไปโหลดกันได้นะ เล่นฟรีนะ จุดเด่นสำคัญของเกมนี้คือ หนึ่ง เลยระบบต่อสู้แบบสี่มุมมอง แต่ว่าในเกมนี้มันจะมีแบ่งเป็น สอง โหมดนั่นคือ หนึ่ง โหมด Battle View Battle View นี้จะเป็นโหมดที่เราจะเข้าไปดูตัวละครนั้นแบบเจาะจงเลยจอเดียวใหญ่ๆเลยว่าตัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่บ้าง ส่วนแบบที่สองจะเรียกว่า Command View ซึ่ง Command View นี้มันจะแบ่งออกเป็น สี่ จอ ซึ่งในช่วงแรกนั้นน่ะเราจะมีแค่ตัวละครเดียวใช่ไหมล่ะ ตรงนี้เราสามารถกดดูแค่ Battle View อย่างเดียวก่อนก็ได้ เมื่อเรามีตัวละครที่สองที่สามมาตรงนี้เราอาจจะค่อยเพิ่มไปดูแบบ Command View ได้ ตรงนี้ถ้าใครนึกไม่ออกนะ มันจะเหมือนแบบเรากำลังเปิดบอทสี่จอในเกมนั้นอะไรประมาณนั้นนั่นเอง ต่อมานะผมจุดเด่นสำคัญเลยก็คือระบบ auto ที่ผสมระหว่างการสั่งการแบบ manual กับปล่อย auto เลย และต่อมาก็จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าเรากำลังที่เป็นแบบผู้จัดการกองทัพฮีโร่อยู่จริงๆ เพราะว่าเราจะต้องดูฮีโร่ถึง แปด ตัวด้วยกันนะ อันนี้คือแบบ max limit สูงสุดแล้วนะ ซึ่งในอนาคตผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเพิ่มอีกไหม ต่อมาที่สำคัญนะผมสำหรับเกมนี้นั่นคืออาชีพของตัวละครมันมีอาชีพอะไรกันบ้าง โดยตัวเกมนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ เผ่า หก อาชีพ หนึ่ง เลยมนุษย์จะแบ่งออกเป็น สาม อาชีพ นั่นคือ Knight Wizard แล้วก็ Priest ต่อมา สอง เผ่าพันธุ์ Orc จะมี หนึ่ง อาชีพนั่นคือ Warrior ต่อมาเอลจะมี สอง อาชีพนั่นคือ Archer และ Wizard และต่อมาอย่างที่สี่นั่นคือ Dark Elf จะมี หนึ่ง อาชีพนั่นคือ Assassin นั่นเอง ตรงนี้คุณสามารถเลือกได้ตามใจชอบว่าคุณต้องการเล่นอาชีพไหนนะ คุณอาจจะเล่นอาชีพซ้ำก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วการเล่นอาชีพซ้ำนั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเล่นอาชีพซ้ำนั้นน่ะ skill อ่ะมันจะใช้รวมกันนั่นเองนะครับผม skill ของอาชีพเกมเนี่ยมันจะใช้รวมกันสมมติว่าถ้าเราใช้ skill A ไปแล้วอ่ะในตัวแรกนะตัวที่สองคุณเล่นอาชีพเดิมคุณจะไม่สามารถใช้ skill A ได้คุณจะต้องไปใช้ skill อื่นแทนตรงนี้ก็เลยแบบเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องวางแผนในการเล่นให้ดีๆและที่สำคัญเดี๋ยวผมจะมีไกด์นิดนึงนะผมในการเล่นสำหรับใครที่อยากมาลองเล่นเกมนี้นะผมแนะนำว่าในช่วงแรกอะผ่านด่านดีมากเลยสามารถยัดของไปที่ Knight ให้หมดจากนั้นก็ตัวที่สองถ้าจะเล่นคือให้เล่น Ass ครับผม Assassin ยัด damage ยัดอะไรให้เต็มที่แม้ว่า Assassin จะมีตัวที่บางในช่วงแรกอาจจะสู้ในไม่ได้แต่หลังๆถ้าทำของมาดีแล้ว damage ดีตรงเนี้ยไอ ตัวป้องกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ครับผมเราสามารถใช้ยามาแบกช่วยเสริมขึ้นมาได้อีกทีนึงและในเกมมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นแบบว่าสร้อยลดการโจมตีแบบ flat damage เลย flat damage คือสมมติว่าถ้าเราตีมอนตีสามสิบเราใส่แฟตลบสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็จะลดไปเหลือสิบห้าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้ Assassin เราเก่งขึ้นได้อ่า และผมมีอีกหนึ่ง trick ที่ทุกคนใครเล่น แล้วไม่ผ่านด่านจะต้องทำตามได้แน่นอนนั่นคือการปั้น Assassin ให้ damage สูงที่สุดจากนั้นน่ะให้ตัว Assassin น่ะวิ่งผ่านทะลุไปเลยพยายามไม่ต้องโดนมอนตีนะเพราะว่า Assassin จะแพ้มอนหมู่อย่างมาก ให้เราวิ่งไปหาบอสได้เลยแล้วฆ่าบอสทันทีนั่นแหละครับผมนี่คือ trick ของผมเลยนะ โอเคครับผมต่อมาเรามาดูระบบในเกมกันบ้างดีกว่า หนึ่ง ระบบการปั้นตัวละครอ่าก็เรียกว่าเป็นระบบหลักเลยก็ว่าได้นะคือเราจะต้องปั้นตัวละครให้เก่งแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยเพื่อเก็บทรัพยากรมาอัพเลเวลตัวเองหรือเลเวลเพื่อนๆให้เก่งขึ้นต่อมาครับผมก็จะเป็นพวกการระบบเพิ่มตัวละครเพื่อช่วยผ่านด่านในเกมนี้ก็อย่างที่บอกคือมันสามารถเพิ่มตัวละครได้ถึง แปด ตัวด้วยกันในช่วงแรกอาจจะได้หนึ่งหลังๆไปอ่ะเรามันจะมีให้ปลดโดยใช้เพชรซึ่งมันจะจำกัด ไอ ดี ละสอง สองครั้งเท่านั้นใช้ครั้งละ ห้าพัน เพชรซึ่งตรงนี้คุณอาจจะถามว่าเพชรเอามาจากไหนเพชรหนึ่งเลยได้มาจากเติมและสองคือเพชรได้จากพวก quest ต่างๆในเกมเพราะงั้นไม่ต้องห่วงว่าเพชรจะไม่มีเลยในการกดนะเรียกว่ามันจะมีให้เรื่อยๆเลยตาม quest ครับผมตรงเนี้ยผมก็กดมาครบแล้วสองตัวแถมยังเหลือไปเปิดกาชาอย่างอื่นด้วยนะต่อมาข้อที่สามคือการสร้างอุปกรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งระบบหลักของตัวเกมเลยและระบบการตีบวกนั่นเองซึ่งในเกมเนี่ยของหลักๆเราอ่ะจะมาจากการค้าทั้งนั้นซึ่งการ drop ผมไม่ค่อยอยากจะหวังเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบว่า มันโอกาสน้อยเพราะงั้นใช้การ craft มันจะมีโอกาสได้มากกว่านั่นเอง ตรงนี้ของต่างๆเราจะได้มาจาก ลง dungeon ต่างๆ มันจะ drop เป็นหีบนั่นเองนะ จะมี หีบไม้หีบเงินหีบทองอะไรเนี่ย เมื่อเราเปิดเราจะได้วัตถุดิบต่างๆ แร่ตีโบรวมถึงอุปกรณ์เป็นชิ้นๆด้วยเหมือนกัน ต่อมาระบบ dungeon เกม ซึ่งมันจะออกเป็น dungeon สามแบบด้วยกัน หนึ่ง Battlefield จะเป็นเหมือนด่านหลักที่เราจะต้องผ่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะ โดยด่านเนี่ยมันจะสามารถลงได้ทีละ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้น ไม่สามารถลงด่านซ้ำกันได้ ต่อมา สอง Shadow Temple จะเป็น dungeon ที่สามารถลงได้ครั้งละ สอง ตัวละคร ตรงนี้ขึ้นอยู่กับทางเราแล้วว่าจะจับคู่อาชีพไหนลงกันบ้าง ซึ่งในแต่ละอาชีพมันก็จะใส่ skill ได้แตกต่างกันใช่ไหมล่ะ อย่างตอนแรกเราอาจจะเล่น wizard ที่เป็นสาย buff ตัวเองแล้วเพิ่ม damage แต่พอเราไปเล่น dungeon เนี่ยเราอาจจะต้องโละ skill ทิ้งทั้งหมดให้เปลี่ยนเป็นสาย damage เต็มตัว ซึ่งแบบว่าใช้ skill โจมตีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเอามาคู่กับ priest อะไรเงี้ยให้ priest คอยช่วย heal ช่วยอะไรคอย buff ให้อะไรประมาณนี้ ซึ่งการลง dungeon Shadow Temple เนี่ยเราต้องวางแผน skill ให้ดีๆ เพื่อให้ตัวละครมัน support ซึ่งกันและกันได้นะ ต่อมาจะเป็น Event Dungeon ซึ่งตรงนี้ Event Dungeon ผมยังไม่ปลดนะครับผมตรงนี้ก็ตัวเกมยังไม่ได้บอกว่าจะทำไงถึงปลดตรงนี้ก็เลยยังไม่สามารถบอกอะไรได้นะ ต่อมาข้อที่ ห้า การแยกเพื่อเอาวัตถุดิบ ตรงนี้เรียกว่าเป็นระบบที่แทบจะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าการได้ของอะไรต่างๆ การสร้างของอ่ะคุณจะต้องแยกของที่ได้มา แล้วก็เอาวัตถุดิบนั้นไป craft ต่อนั่นเอง ต่อมาจะเป็น skill ของ ไอ ดี นะครับผม ตรงนี้นอกจาก skill ของตัวละครแล้วมันยังมี skill ของ ไอ ดี อีก ซึ่ง skill ของ ไอ ดี เนี่ย เราจะได้ point มันมาก็ต่อเมื่อเรา up level นั่นเอง การที่ up level เราก็ต้องทำ quest หลักไปเรื่อยแล้วมันจะ up ให้เอง ซึ่งหนึ่งเลเวลมันจะได้เท่ากับหนึ่ง point ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นสายไหนมันจะมีแยกย่อยให้อัพกันอีกนะ ตรงนี้มันจะมีอยู่สี่สายด้วยกัน นั่นคือ หนึ่ง สาย exploration หรือสายสำรวจ จะเป็นสายหีบสมบัตินั่นเอง มันจะทำให้ของอ่ะตกดีขึ้นหรือตกบ่อยขึ้น ต่อมาสาย Economy จะเป็นสาย craft ที่เอาไว้แบบลดทองตอน craft หรือลดราคาของตอนที่เราซื้อของตามร้านนั่นเอง ซึ่งของในร้านนี้ก็จะเป็นพวกแบบ skill ต่างๆนะ ข้อที่สาม skill Faith หรือสายศรัทธา ในเกมอ่ะมันจะเวลาเราตายอ่ะมันจะมีเวลาเกิดอยู่กรณีที่เราไม่ได้ไปกดเกิดเลยอ่ะมันจะมีระยะเวลาที่เกิดนานมาก แต่เราก็สามารถลดเวลาเกิดได้โดยการอัพสาย Faith นั่นเองนะ ต่อมาข้อที่สี่คือ Leadership ก็ง่ายๆครับผมจะเป็นสายที่เพิ่ม status ให้กับตัวละครเรานั่นเองไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้สั้นๆเลย ต่อมาก็จะเป็น Commander Skill เป็นแท็บใหญ่เลยนะ ตรงนี้จะเป็น skill พิเศษที่ปลดตาม Level ไอ ดี เรา โดยเราจะสามารถกดใช้ได้เรื่อยโดยมันจะมี cooldown อยู่นั่นเองนะ ซึ่งมันจะมีอยู่สี่ skill ตามในรูปได้เลย ก็เรียกว่าระบบหลักๆต่างๆที่เราว่ามาก็พูดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูระบบกาชากันบ้างดีกว่าเนาะ ที่อันนี้คือแบบพลาดไม่ได้เลย เกมนี้มันมีกาชาอยู่นะหนึ่งเลย มันจะเป็นกาชาเครื่องประดับนั่นเอง ซึ่งเครื่องประดับในเกมนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก เพราะว่ามันเพิ่ม status ได้เยอะแล้วมันจะมีอยู่หลายแบบด้วย ซึ่งถ้าใครเปิดแล้วฟลุกได้ กาชาเครื่องประดับแบบดีๆแบบของทองของส้มตรงเนี้ยคุณก็จะสามารถผ่านด่านไปได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนั่นเองนะแต่ว่าอาบอกไว้ก่อนว่าไอ้กาชาเกมเนี่ยมันใช้เพชรนะผมซึ่งมันคือเพชรฟ้าที่เราได้จาก quest ต่างๆนั่นแหละอ่าหรือคุณจะเติมก็ได้เพื่อเพิ่มเพชรยังไงก็ตามนะครับผมสำหรับการกาชานี้ก็จงมีสติในการกาชานะไม่งั้นจะหมดตูดโดยไม่รู้ตัวล่ะต่อมาอย่างที่สองคือ skill นั่นเอง skill เกมนี้เราจะได้มาก็ต่อเมื่อการเปิดสุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมเนี้ยนอกจากการเราการที่เราใช้เพชรเปิดหนังสือแล้วอะทำ quest ต่างๆมันก็จะมีหนังสือ drop มาหรือ skill drop มาให้ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องมาลุ้นนะว่าเราจะได้ skill อะไรอย่างตอนเนี้ย ถ้าใครเล่นแอร์นะครับผมถ้าใครฟลุกได้ skill ส้มมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โหดมากเลยเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งที่สามารถโจมตี monster ได้แบบว่า damage คูณแบบหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยเงี้ยเป็นอะไรแบบโคตรแรง skill ที่แบบเอาไว้ฆ่าบอสโดยเฉพาะเลยตรงเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่าการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นมากๆกรณีที่เล่นแอร์นะแล้วได้ skill นี้มานะ อ๋อลืมบอกที่สำคัญการ up level skill นี้จะต้องได้ skill ตัวมันเองซ้ำเรื่อยๆนะผมซึ่งมันจะมีจำกัดอยู่อย่างเช่น up level สองจะต้องมีซ้ำอีกหนึ่งเลเวลสาม up ซ้ำต้องมีอีกสองอะไรประมาณนี้นะ ก็เรียกว่าจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับระบบ skill ตัวหลักของเกมนี้นะซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเปิดได้ไม่นานนี่เองไม่กี่วันหรือเดือนก่อนเนี่ยประมาณเนี่ยมันอาจจะทำให้หลายๆคนเวลาเล่นเกมนี้ที่เพิ่งอาจจะมาเล่นหลังจากที่ผมรีวิวไปรู้สึกว่าอาจจะตันไวหรือไปต่อไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าระบบมันน้อยไปตรงนี้ก็ขอให้ทำใจนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้รีบอะไรมากเกมนี้มันก็เป็นเกมที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้นะดูฮีโร่ผ่านด่านไปชิวๆได้ตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ต่อมาก็เรามาดูจุดเด่นของเกม Panoptyca กันบ้างดีกว่านะหนึ่งเลยสามารถคุมตัวละครได้แปดตัวพร้อมกันแบบ auto และ manual พร้อมกันเลยต่อมาจะมีระบบหลายจอในฉากต่อสู้ซึ่งตรงนี้จากที่เราเห็นก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะมันเหมือนเรากำลังดูบอทเล่นอยู่อ่ะเออมันก็เป็นอะไรที่เพลินๆดีเหมือนกัน ต่อมาที่สำคัญเกมเนี้ยระบบจุดเด่นที่สำคัญที่สุดเลยนะคือมันฟรีคุณสามารถโหลดมาลองเล่นได้ใน Steam นะถ้าติดแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมว่าเป็นไงกันบ้างแล้ว ต่อมาครับผมจะเป็นเกมนี้เหมาะกับใครบ้างแน่นอนเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบวางแผนหรือจัดทีมต่างๆคือผมคิดว่าในอนาคตต่อไปอ่ะ พวก dungeon ต่างๆมันจะมีให้ลงมากกว่าสองตัวแน่นอนที่ผมคิดไว้นะยังไงก็ต้องมีแบบสี่ตัวห้าตัวเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยการจัดทีมที่เราได้แปดตัวละครเนี่ยคุณอาจจะต้อง จัดให้ดีๆว่าเอ้ยเราจะเอาอาชีพอะไรเข้ามาได้อ้อลืมบอกไปไอ้ถ้าตัวไหนเราไม่ชอบเราสามารถกดลบ delete ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ที่สำคัญอย่าลืมปลดของให้หมดก่อนล่ะต่อมาก็จะเป็นคนที่ชอบเกมฟาร์มเรื่อยๆดูฮีโร่และอยากมีส่วนร่วมบ้างในบางจังหวะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอ่าก็ตามนั้นเลยนะแล้วเกมนี้ไม่เหมาะกับใครบ้างก็เรียกว่าตรงข้ามกับที่ผมบอกมาเลยคนที่แบบเอ้ยอยากลองเล่นเองและไม่ชอบอะไรไม่ชอบเกมแนว idle อะไรประมาณนี้นะข้อเสียของเกมนี้เฉพาะในตอนนี้นะผมที่ผมเล่นมาเราได้สัมผัสนั่นคือระบบเกมที่น้อยเกินไปหน่อยและ dungeon ที่มีความหลากหลายน้อยไปหน่อย ต่อมามันจะมีความน่าเบื่อมากๆ ที่เราจะต้องมานั่งกดหีบเองเรื่อยๆ ตอนที่หีบมันเต็ม จะไม่มีระบบ auto ตรงนี้ ยกเว้นแต่ว่าเราเสียตังค์มันจะมีระบบให้นะ แล้วก็จะมีระบบแบบ auto แยกส่วนด้วย ถ้าได้แบบว่า เราใส่ฟิลเตอร์ไปแล้วว่าถ้าของแบบว่าเกรดนี้ตกมาเนี่ยมันจะ auto ให้กดแยกส่วนให้อะไรประมาณนี้นะ ก็ส่งท้ายสำหรับ Panoptyca นะครับผมก็เป็นเกมที่ไม่ได้เน้นความอลังการของเนื้อเรื่อง แต่โดดเด่นในความแหวกแนวของระบบการเล่น ถ้าคุณชอบเกมแนวบริหารจัดการ อาร์ พี จี Idle แบบผสมกัน เกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรลองในปีนี้เลย ก็เรียกว่าหลังจบรีวิวสามารถลองไปโหลดเล่นกันได้เลย ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปก่อนละบาย